สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะโอ้โห สิงห์ไฮโซได้ลุ้นแล้วครับเชลซีมีข่าวบอกว่าชูกุนเด้เนี่ยมองหาบ้านในกรุงลอนดอนแล้วนะครับโอ้โห อันนี้เป็นข่าวจากฟุตบอลลอนดอนนะครับบอกว่าชูกุนเด้เนี่ยกำลังมองหาบ้านในเมืองหลวงแดนผู้ดีท่ามกลางกระแสข่าวกับเชลซีอยู่นะครับ สิงห์ไฮโซเนี่ยจำเป็นต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กเข้ามาทดแทนครับหลังพวกเขาเนี่ยต้องเสียอันโตนิโอรูดิเกอร์และอันเดรสคริสเตนเซ่นเนี่ยพร้อมกันถึงสองคน ทีมดังจากลอนดอนครับปิดดีลคว้าตัวคาลิดูคูลิบลีก็มาจากนาโปลีแล้วคนหนึ่งครับแต่เชื่อกันว่าพวกเขาเนี่ยยังต้องมองหากองหลังมาเสริมทัพเพิ่มเติมอีกนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับ มีข่าวกันว่าคุนเด้นะคือเป้าหมายรายถัดไปของเชลซีโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอห้าสิบห้าล้านยูโรแต่ก็ยังไม่ถูกใจเซบีย่าเขานะครับ ล่าสุดครับมีข่าวบอกว่าคุนเด้เนี่ยกำลังมองหาบ้านในกรุงลอนดอนครับซึ่งเป็นสัญญาณว่าดีลนี้เนี่ยกำลังเข้าใกล้ข้อสรุปขึ้นทุกทีแล้วนะฮะ อย่างไรก็ดีครับเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยยังตกเป็นข่าวกับทางบาร์เซโลนาดุด้วยเช่นกันนะครับโดยสื่อบางสำนักเนี่ยบอกว่าบาร์เซโลนาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในศึกนี้นะฮะ คุนเด้ครับลงสนามรับใช้เซบีย่าไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบสามนัดนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเขาเนี่ยยังเหลือสัญญาอีกตั้งสองปีนะครับโอ้โหมีข่าวแบบนี้ออกมาลือหึงแน่ๆครับไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าครับที่ชูกุนเด้เนี่ยมามองหาบ้านในกรุงลอนดอนแล้วนะครับก็มีข่าวกับทั้งเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนาตอนนี้ก็เหมือนว่าบาร์เซโลนายังเป็นตัวเต็งอยู่แต่ไม่รู้ว่ายื่นข้อเสนอไปจริงหรือเปล่านะครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับบาร์เซโลนากับเชลซีใครจะได้ชูกุนเด้ไปครองครับมาดูกันนะครับ